สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนแล้วก็ชวนทุกคนเลยนะคะ มาแชะมาเช็คกันนะคะว่าเอ่ออยากรู้ก่อนเลยใจร้อน อยากรู้ว่าได้วันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะอ่ะวันนี้มาดูทางนี้กันเลยนะคะ ก็คือทุกคนก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทำตามนี้ได้เลยนะคะ เข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็ พิมพ์ว่ารัฐจ่ายนะคะ ทุกคนพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะขึ้นมาหน้าที่สองเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนก็กดที่ติดตั้งได้เลยนะคะ ทุกคนกดติดตั้งได้เลยค่ะ เมื่อกดติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็รอแป๊บหนึ่งแล้วก็เขาก็จะติดตั้งให้เรานะคะ เสร็จแล้วให้กดที่ปุ่มเปิดเลยค่ะ กดที่ปุ่มเปิดหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนอ่าให้ทุกคนดูช่องแรกข้างบนเลยนะคะเขาจะเขียนว่าตรวจสอบการรับเงินสวัสดิการนะคะ ให้ทุกคนกรอกหมายเลขบัตรประชาชนเข้าไปเลยนะคะ กรอกหมายเลขบัตรประชาชนเสร็จแล้วกดที่รูปแว่นขยายนะคะ ทุกคนอยู่ทางด้านขวามือนะคะอ่ะคราวนี้ก็จะมีขึ้นรายละเอียดมาให้เราดูแล้วนะคะ ทุกคน อ่ะเขาก็จะมีขึ้นมานะคะ เป็นหมายเลขบัตรประชาชนนี้นะคะเขาก็จะมีช่องแรกว่าสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ได้รับสิทธิ์ดังนี้ วงเงินค่าซื้ออุปโภคบริโภคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็วงเงินค่าเดินทางอะไรเงี้ย แล้วก็ อันสุดท้ายของช่องแรกก็เขาจะบอกว่ายืนยันตัวตนเมื่อไหร่ อันนี้คือการยืนยันแล้วนะคะ อี เค วาย ซี เนี่ยคือยืนยันตัวตนแล้วนะคะ ทุกคนก็ดูว่าทุกคนได้ยืนยันตัวตนไปเมื่อไหร่ อันนี้วิธีเช็คง่ายๆเลยนะคะเอ่อไม่ต้องไปที่ธนาคารก็ได้นะคะ ที่เขาบอกว่าต้องยืนยันตัวตนก่อนที่จะไปผูกพร้อมเพย์นี่แหละค่ะทุกคนเข้ามาตรงนี้แล้วก็เช็คเลยว่าคุณได้ยืนยันตัวตนไปหรือยัง อย่างตัวอย่างที่ให้ดูเนี่ยนะคะ ยืนยันตัวตนไปเมื่อวันที่เจ็ดนะคะ เดือนสามปีหกหกนะคะและอันนี้คือช่องล่างสุดนะคะ ก็เขียนว่าสวัสดิการสังคมและเงินอื่นๆนะคะ ทุกคนก็ให้ทุกคนดูนะคะ เขาจะเขียนว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อ่า อันนี้คือ เอ่อ หมายเลขนี้ที่เรากรอกไปนะคะ ก็คือหมายเลขบัตรประชาชนของแม่เรานะคะ ก็คือเขาได้ผ่านแล้วนะคะ ก็คือเขามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ เขาจะได้รับโอนเงินเข้ามานะคะ วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ทุกคน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทุกคนค่ะส่วนรายละเอียดช่องล่างสุดนะคะ มันเกี่ยวกับเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ อันนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่สูงอายุ เอ่อ ช่องนี้เขาก็อาจจะไม่มีนะคะ แต่ว่าบังเอิญว่าแม่ของเราเป็นผู้สูงอายุ เขาก็จะมีบอกว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ย คุณได้รับที่ไหน ได้รับวันที่เท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่มีบัตร เอ่อ คนจนนะมะ หรือบัตรสวัสดิการอย่างเดียวนะคะ ตรงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี้ก็คงจะไม่มีให้นะคะ อ่า เนี่ย เช็คง่ายๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ แล้วก็สามารถทำเองก็ได้ ไม่ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ไม่ได้โหลดเข้ามาในเครื่องนะคะ ทุกคน ก็ลองทำดูนะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ไม่ต้องไปธนาคารเพื่อที่จะไปเช็คสิทธิ์ว่า เอ้ย เช็คว่าเรานั้นได้ยืนยันตัวตนแล้วหรือยังนะคะ เช็คโดยวิธีนี้ก็ง่ายดีนะคะ ทุกคน ทุกคนว่าง่ายไหม ถ้าง่ายก็ทำตามนี้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปยืนยันตัวตนหรือไปเช็คนะคะ เราจะได้รู้ว่าเรายืนยันหรือยัง เพราะบางทีมันนานมากนะคะ แล้วเราก็จำไม่ได้แล้วว่าเรายืนยันตัวตนอะไรยังไงอะ เช็คให้มันกระจ่างเลยนะคะ จะได้หมดข้อสงสัยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ยังไงก็ลองเช็คกันดูนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ได้ยากเลยนะ ทำง่ายๆ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากค่ะ